สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ครับอ่าช่อง บ่าวเบียร์รถแห่ลำเพลิน Official นะครับนี่ <laughs> ขอต้อนรับพี่น้องครับวันนี้วันที่หนึ่งพฤษภานะครับ สองห้าหกเจ็ดนะครับวันนี้ รถแห่ลำเพลินเต้ยเสิร์ชเฮากับมีงานนะครับ อ่าสวนน้ำชุมแพนะครับ อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับวันนี้ก็ ทางสิออกเดินทางครับ วานก็ทำความสะอาดกันครับ นี่ เมื่อวานที่ว่าลงคลิปไปบางทีก็ทำความสะอาดไปแล้วครับแต่ว่านี่ มาใหม่อีกแล้วครับ <laughs> โอ้ ครับวานมากันเก็บรถเก็บร้ากันเออกวาดออกเก็บออกขยะ ก็เลยครับจากมาจะใส่อีกนะ <laughs> โอ้หมดสลาสลายครับนี่ก็ล้างรถกันวานโอ้เหลี่ยมงงๆครับทีมงานเก็บซอยกันนะครับ เอาอันนี้ก็บ่ทันได้เก็บครับเดี๋ยวไปเก็บแต่ก็สาสะอาดเดียวครับ นี่ทำช่วยกันนะครับแป๊บเดียวกันแล้วนะครับประมาณนี้ อาจารย์นวตีอาจารย์วุฒิอาจารย์อังยี่นะครับอาจารย์แซก ก็ก็เลยกลับบ้านนะครับ ปิดประตูเรียบร้อย ออกทางเอาพาพี่น้องมาเบิ้งนะครับ ที่โดมมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ นี่นี่สร้างแบบโอ้มันเปิดเพลงนะครับ กำลังฉาบนะครับ ขั้นตอนการฉาบ นี่นะ ฉาบแล้วข้างในเสร็จแล้วนะครับข้างในเสร็จแล้วเหลือข้างนอกนะครับเป็นกระดีซอยกันคราวเดียวนะครับนี่ รถตู้ก็เห็นนัดกันเก้าโมงนะครับแต่ตอนนี้ก็ สิเก้าโมงแล้วอ่ะทีมงานก็น่าจะใกล้มาถึงแล้ว ผมกับพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศจากว่างจากเขาเราสิออกเดินทางนะครับ อืม พอเราก็กำลังฉาบเลยนะครับ มื้อนี้ก็บ่บ่ร้อนปานใดนะครับ เป็นลมมีลมเป็นอากาศเอ่อโอเคอยู่ ทีมงานอาจารย์ดนตรีเราก็กำลังอาบน้ำอาบหนองนะครับ ตอนนี้บ่เห็นมาเฮ็ดสองมื้อแล้วนะครับ อ่าจะมาเร่งงานกันกับเพิ่นเฮ็ดอิหยังบุนี่ครับก่อสร้างอยู่อยู่ไอ้ บ้านใหญ่นะครับ ส่วนวงใหญ่เมื่อคืนนี่ก็แสดงอยู่ทางกรุงเทพกันนี่โอ้นะครับ คนหลาย มื้อนี้เพิ่นอยู่ไสบุนี่นวนครบ่ ข้างปั๊มปตทไอ้ลานนวนครครับ ครับ อ้อ บ่แม่นเสียเทิงกุญแจเสียเทิงบักม่วงบ่นี่ <laughs> มันบ่เห็นหยังเหรอ นี่ครับ นี่อยู่หน้าบ้านมันก็ก่อสร้างเพิ่นสิเฮ็ดอิหยังอีกบุนี่ครับเพิ่นกำลังมีช่างมาขึ้นโครงมุงหลังคาแล้วนะ ครับ เออมุงหลังคาแล้วแล้วครับนี่ บ้านใหญ่นะครับ ก็เป็นบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ โอ้ลมลมครับ อย่าลืมไปให้กำลังใจทีมงานเราได้เด้อครับมื้อนี้สวนน้ำชุมแพนะครับ เป็นน่าจะเป็นสวนน้ำเปิดใหม่หรือเปล่าบ่แน่ใจนะครับอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับ อ่า สิบสามนาฬิกาถึงสิบหกนาฬิกานะครับ นี่ก็ทีมงานรถแห่ลำเพลินเต้ยสเตอร์หน่วยที่หนึ่งของเรานะครับ เอา แก้ไขเสร็จแล้วสวยงามแล้วนะครับตรงนี้ หลังจาก เจอพายุไปเข้าไปนะครับ ซ่อมแล้ว สวยงามนะครับโอ้ติดแอร์พร้อมนะแอร์ใหญ่เลย ห้องซ้อมดนตรีเพิ่นนะ เป็นด้านหลังนะครับ โอ้น้ำแห้งบ่เนาะ บ่ปานใดนะครับ <laughs> น้ำแห้งเดี๋ยวเอารถมาล้างพี่นะ <laughs> นี่เป็นด้านหลังนะครับ โอ้โพนนี่ยังล่มเลยนะครับโพนใหญ่ๆ เรื่องนี้ก็เหลือเก็บรายละเอียดนะครับเหลือทาสีเหลือเก็บ รายละเอียดนิดหน่อยแล้วก็ติดฝ้าหม้องที่มันมันต่ำออกใหม่นะครับอืม น่าจะเสร็จสิ้นนะครับ สำหรับวันนี้โอ้อาคารนี้ โอ้ยเว้าผิดเว้าถูกอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> เอา อ่านี่ก็เป็นช่วงท้ายคลิปแล้วบ่าวเบียร์ก็จั่งใดก็ฝากพี่น้องไว้นำแหน่เด้อครับผม จั่งใดก็ฝาก อ่า กดติดตามนะครับกดไลก์นะครับชมคลิปอ่าเป็นกำลังใจนะครับ ให้ ช่องบ่าวเบียร์ลำเพลินโอ้บ่าวเบียร์รถแห่ลำเพลิน Official นะครับ <laughs> อ่าเดี๋ยวมื้อนี้ เอ่อพบพ้อกันถ้า อากาศบ่ร้อนจัดนะครับผมคิดว่าน่าจะได้จอดเล่นนะครับจอดเล่นบ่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 น่าจะได้แห่ถ้าอากาศอ่า พอไลฟ์สดให้พี่ให้น้องได้ก็สิไลฟ์สด ให้สู่พี่สู่น้องเบิ่งนะครับจั่งใดคลิปนี้บ่าวเบียร์ขอฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับ คลิปหน้าพบพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับผม